สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันไหมคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องที่เราได้สั่งออนไลน์กับพี่คนไทยนะคะ มาดูกันว่าข้างในกล่องเนี้ยมัน มีอะไรมั่ง ตัวนี้กล่องราคาอยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญกว่าๆนะคะ อ่ามาดูกันว่ารถได้สั่งอะไรมามั่งจากพี่คนไทยเนาะ บางทีอาหาร อ่าบ้านเขานะคะ ค่อนข้างที่จะหนักไปทางชีสหนักไปทางเนยน้ำมัน แบบเลี่ยนๆนะคะทุกคน โรสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แล้ว อาหารเขาอะ ไม่ค่อยมีรสชาติเหมือนบ้านเรานะ จะหนักไปทางเค็มพริกไทยกระเทียม แบบเลี่ยนๆอะทุกคน มัน ไม่มีรสชาติเหมือนบ้านเราเนาะรสก็เลยได้สั่ง ของอาหารไทยจากพี่คนไทยนะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นอาหารทะเลเนาะที่พี่คนไทยเขานำมาขายนะคะ ก็ พี่เขาก็จะมีร้านเป็นของเขาเองนะคะ ในการเสียภาษีภาษีนะ ตัวนี้นะคะ โรสก็เลยสั่งปลาหวานมา ถุงละครึ่งโลนะจ๊ะทุกคน แล้วพี่คนไทยเขาก็เลยฝากบอกว่า สั่งเผื่อพี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไปรับ เดี๋ยวพี่เข้าไปเอาที่บ้าน ตัวนี้เนาะ เราก็เลยสั่งมาเผื่อแกด้วย เนี่ยค่ะปลาหวานเนี่ยสามถุง แล้วก็นี่จะเป็น ของแถมมานะคะ เดี๋ยวรถมาเปิดถุง พี่เขาแพ็คมาแบบ โอ้โห แบบ แปะกล่องแบบ กะเอาให้มันพอนะคะ ถูกกล่องเนี้ยนะ สิบเอ็ด เหรียญ กะใส่มาให้มันพอ ก็คือแปะกาวข้างในมาด้วย อันนี้ก็จะเป็น แกงไตปลาแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ แกงไตปลาแห้ง อันนี้คือหนึ่งโลนะจ๊ะทุกคน จะมีข้างในสองถุงนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นปลาส้มนะคะ ที่รถได้สั่งพี่แกไว้เนาะ ปลาส้ม ลองดูว่าอร่อยไหม แต่ว่า กุนเชียงเนี่ย รถได้สั่งมากินแล้ว แล้วแบบ รสชอบมากนะ กินกับข้าวซาวน้ำนะทุกคน อร่อย อร่อยมาก แล้วก็ลูกสาวก็ชอบกินด้วย รถก็สั่งมา สามถุง เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี หมดแล้วนะคะ กล่องนี้หมดแล้วนะ ก็จะมี พริกคั่วกลิ้งนะคะ สองถุงอยู่ในนี้ นะ หนึ่งโล นี่คือพริกคั่วกลิ้ง ก็เท่านี้นะคะทุกคน แล้วก็ได้ปลาหวานมา ปลาหวานงามาสามถุง แล้วก็ หมูเชียง กุนเชียงมาสามถุง ปลาส้ม มาสามถุง แกงไตปลาแห้ง มาหนึ่งโล พริกคั่วกลิ้งไตปลามาหนึ่งโล ตัวนี้นะคะ ก็ แกก็ให้ขนมมานะคะ ของแถม แกคงจะเห็นว่ารถมีลูกเนาะ ก็เลยให้ของแถมมา เอาละค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะ วันนี้ก็แค่มาเปิดกล่องกันนะคะ ว่ารถได้ของมาครบไหม แล้วของเนี้ยที่รถได้มาเนี่ย สีมันโอเค แล้วมันยังเป็นจุอยู่ในแบบ ในกล่องแบบยังโอเคเหมือนในภาพไหมนะคะ ทุกคนเหมือนในภาพนะคะ แล้วการซีลของพี่เขาอ่ะคือซีลมาดีเวอร์นะคะ นะ แล้วก็แบบว่าปลาเนี่ยค่ะ เหมือนอยู่ในภาพเลยนะทุกคน เก็บไว้ ข้างนอกได้นานนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นนะ ปลาแห้งแบบนี้ แล้วก็พริกคั่วกลิ้งเนี้ยค่ะ อร่อยนะคะทุกคน แบรนด์เนี้ยอร่อยเลยนะ แล้วก็แกงไตปลาแห้งเนี่ยทุกคน รสอยากบอกว่าถุงหนึ่งอ่ะ แกงได้ประมาณสามกิโลนะคะ ครึ่งโลอ่ะ ถุงละครึ่งโลอ่ะ แกงไตปลาได้ประมาณสามกิโล ใส่เครื่องเยอะๆ อร่อยมากนะทุกคน แล้วก็หมูเชียงกุนเชียงอ่ะ ตัวเนี้ยอร่อยจริงๆนะ อร่อยมากๆ กินกับข้าวซาวน้ำนะทุกคน วันไหนที่แบบรู้สึกว่าไม่สบายเจ็บคอเงี้ย ทอดหมูเชียงกินนะ กินกับข้าวซาวน้ำ อร่อยจริงๆ แล้วก็ปลาหวานเนี้ย รสก็กินกับข้าวซาวน้ำนะ แต่ว่าลูกอะชอบมากิน รสจะต้องแกะ ตัวส่วนที่มันแบบว่าเป็นเนื้อเนื้อให้ลูก ตัวก้างๆก็แกะออกนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบปักคอลูก แต่ก็อันตรายนะที่ให้เด็กกินแบบเนี้ย ส่วนมากแล้วรสจะทอดแค่หมูเชียงให้นาง มันจะนุ่มนะ วันแรกเอามาทอดนะ ยังไม่รู้ใจว่าหมูเชียงอยู่ในระดับไหนไง ทอดไหม้ค่ะนะ ไหม้ก็ยังอร่อยอยู่นะทุกคน เออ รสชอบ แกงไตปลาแห้งนะ เพราะว่าแกงไตปลาแห้งเนี่ยแบบว่า ถุงละครึ่งโลอะ แกงได้ต้องเยอะนะทุกคน แล้วแบบว่ารสจะตักออกมาทีละ อ่า ครึ่งทัพพีอย่างเงี้ย เอามาแกง พอเอามาแกงแล้วแบบว่า อุ้ยมันแกงได้เยอะ แล้วแบบยังเข้มข้นอ่ะ คือไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปเลยก็ได้ แต่รสชอบกินผงชูรสไง แล้วก็ ชอบแบบว่า อ่า ใส่ผักเข้าไปเยอะๆ แล้วเราก็จะใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลแค่นั้นละทุกคน แกงไตปลามันเค็มอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีเครื่องแกงเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วแบบ แบบรสจัดจ้านเลยนะทุกคน แค่เราแอดน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไปแค่หน่อยเดียวก็อร่อยแล้วนะ แต่สำหรับรสอะ ส่วนตัวรสอะ รสชอบแบบปรุงแบบ ใส่น้ำตาลหน่อยๆ แล้วก็ใส่ผงชูรสอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลา รสไม่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วรสจะลองกินปลาส้มเนี่ยนะทุกคน จะอร่อยไหมนะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ซีลมาไม่ให้แบบกลัวถุงมันแตกแล้วน้ำมันออกไง ซีลมาอย่างดีเลยนะ แล้วก็รสชอบมากเลยคือปลาหวานงา สีเหมือนกับในภาพนะ สีเหมือนกับในภาพเป๊ะเลยนะคะทุกคน แล้ว สามารถวางอยู่ข้างนอกได้ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ รสชอบแบบนี้ค่ะ สบายๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ปลาส้มแกก็ไม่ได้ใส่ ตู้เย็นมานะ ไม่ได้แช่แข็งมานะ แกก็มาแบบนี้เลย แต่ว่าต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อรักษาความเปรี้ยวความพอดีของมันเนาะ ส่วนหมูเชียงนี้แบบนุ่มมาก confirm นุ่ม นุ่มจริงๆนะ นุ่มทอด นุ่มอร่อยจริงๆ แล้วก็ พูดแล้วพูดอีกนะ แกงไตปลาเนี่ย แกงไตปลาแห้งเนี่ย อร่อย อร่อยนะ แบรนด์นี้ แล้วก็พริกคั่วกลิ้งเนี้ย ก็อร่อย รสลองทำแล้วแบบ อร่อยมากๆนะ คั่วกลิ้ง ในตู้ยังเหลืออยู่ครึ่งถุงยังไม่หมดนะ อันนี้พี่เขาติดใจ เขาก็เลยฝากรสซื้อ อ่า แกงไตปลาแห้งหนึ่งโล แล้วก็พริกคั่วกลิ้งหนึ่งโล แล้วก็เป็นปลาหวานงานะ ก็จะเป็นหมูเชียงนะคะ ที่จะ อ่า แบ่งให้พี่เขาด้วยนะ ตอนนี้ก็ยังไงก็ไปแล้วนะคะ เอาพูดจนเพลินเลยนะคะ บ๊ายบาย